ค่ะ ก็เดินทางเข้ามาถึงช่วงสุดท้ายของ อี พี แล้วนะคะ ก็คือเป็น อี พี สุดท้ายนะคะ เป็นบทสรุปละกันนะคะ เป็นบทสรุปเกี่ยวกับการทำความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องของความวิตกกังวลนะคะ ซึ่ง เอ่อ จากที่ผ่านมา เอ่อ หนึ่งถึงเจ็ด อี พี นะคะ เราก็จะเห็นแล้วว่า เอ้ย ความวิตกกังวลมี อ่า มีกี่ประเภทนะคะ มีเทคนิคอะไรยังไงบ้างนะคะ แล้วก็ให้เรากลับเข้ามาสังเกตตัวเองนะคะ ซึ่งความวิตกกังวล ตุ้ยบอกเลยนะคะ เป็น ถือว่าเป็นเรื่องปกตินะคะ ไม่ใช่เป็นเรื่องผิดปกตินะคะ ทุกคนเกิดขึ้นได้นะคะ ความวิตกกังวลเกิดขึ้นได้กับทุกๆคนนะคะ ถือว่าเป็นเรื่องปกติ แต่ มีแต่ แต่เราสามารถจัดการได้ค่ะ อันนี้ก็คือเป็นส่วนหนึ่งนะคะ แล้วก็การทำความเข้าใจปัจจัยกระตุ้นหรือการใช้กลยุทธ์วิธีการต่างๆ ก็จะสามารถช่วยให้ความวิตกกังวลนั้นคลายลงไปได้นะคะ หรือหายไปได้เนาะ แล้วก็สุดท้ายก็คือ คุณไม่ได้อยู่คนเดียวบนโลกใบนี้นะคะ เข้ามาพูดคุยกับตุ้ยได้ หรือเข้าไปพบหาพบกับ เอ่อ นักจิตแพทย์ที่ปรึกษาหรือนักบำบัดได้นะคะ หากต้องการความช่วยเหลือหรือต้องการการสนับสนุนนะคะ ตุ้ยเองก็เป็นคนหนึ่งที่ยินดีนะคะ ถ้าใครได้ฟังคลิปนี้แล้ว แล้วก็เห็นว่า เออ เราอยากจะ อยากจะลองมาคุยกับตุ้ย หรืออยากลองมาปรึกษาตุ้ยก็นัดหมายมาได้นะคะ แล้วก็ ก็นัดเวลากันได้เนาะ ก็อาจจะเห็นว่า คือบางทีอะค่ะ บางคนอาจจะมองว่า ไม่ ไม่ชอบไปปรึกษาเพื่อน ไม่ชอบปรึกษากับครอบครัว เพราะว่าคืออย่างเพื่อนกับคนในครอบครัวจะเป็นคนที่ใกล้ชิดเนาะ เขาก็จะรู้นิสัยใจคอเราโน่นนี่นั่น บางทีเหมือนเขาก็จะตัดสินเราล่วงหน้าก่อนที่เราจะปรึกษาเขาแล้ว แต่ถ้า ถ้าการเราไปปรึกษากับใครสักคนหนึ่งที่เราไม่ได้รู้จักเลย ไม่ใช่คนในครอบครัว ไม่ใช่เพื่อนเรา ไม่ใช่คนที่เรารัก แล้วเขาไม่ตัดสินเราในสิ่งที่เราพูดออกมา ที่เราปรึกษาออกมา แล้วก็เขาฟังเราด้วยใจ มีเวลาฟังเราด้วยใจ เพียงเท่านี้ก็เพียงพอสำหรับการที่เราจะขอความช่วยเหลือจากใครสักคนแล้วนะคะ อันนี้ก็ฝากเอาไว้นะคะ อย่า อย่าปล่อยให้ตัวเองแบบให้ความวิตกกังวลมากๆ มากขึ้นเรื่อยๆ ต่อเนื่องอยู่ตลอดเวลาจนกลายเป็นความเครียด จนกลายตามมีโรคต่างๆ ตามเข้ามาอีกเยอะแยะมากมายที่โรคต่างๆที่เกิดจากความเครียดก็อย่างเช่นอะไรคะ อ่า โรคพวกไบโพล่า พวกแพนิค อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ความโรค